สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับโอลิฟเช่นเคยนะคะ วันนี้โอลิฟจะพาดูในส่วนของกระบะรีโวตอนเดียวพร้อมตู้นะคะ กระบะทำมาหากินสร้างอาชีพนะคะ คันนี้ปี สองพันยี่สิบ นะคะ ราคาเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพันสี่ร้อย บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าประวัติเครดิตดี หรือเลือกเงื่อนไขขับฟรีสูงสุด เก้าสิบ วันนะคะ ภายนอกนะคะ กระบะ เป็นลายคาร์บอนนะคะ ตัวรถเป็นสีขาว ติดตั้งตู้พร้อมขนสินค้านะคะ ล้อพร้อมบรรทุกนะคะคันนี้ลูกค้าได้ไปไม่ต้องใช้อะไรเลยนะคะ ไม่ต้องทำอะไรเลย ยางมิชลินพร้อมนะคะคันนี้ ภายในคันนี้นะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ เบาะหนังหน้าจอเป็นหน้าจอ Android นะคะ ติดตั้งมาเรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ๆค่ะเกียร์ธรรมดา คันนี้มีม่านให้พร้อมนะคะ ม่านด้านข้างนะคะสองฝั่งม่านกระจกได้ไปคันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ รถพร้อมใช้งานพร้อมการรับประกันเครื่องเกียร์หนึ่งปีหรือ ห้าหมื่น กิโลเมตรนะคะ สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ ที่สนใจรถยนต์ไปไว้สร้างอาชีพ หรือไปไว้ต่อยอดเป็นอาชีพเสริมนะคะ คันนี้ก็น่ารับพิจารณานะคะ สามารถนำไปวิ่งร่วมขนส่งได้นะคะ คันนี้ปี สองพันยี่สิบ ราคาเพียง สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อนเริ่มต้นเพียง ห้าพันสี่ร้อย บาท เครดิตดีฟรีดาวน์หรือเงื่อนไขดอกเบี้ยพิเศษ ขับฟรีสูงสุด เก้าสิบ วัน ก็สนใจเป็นคันนี้ก็ทักเข้ามาสอบถามโอลิฟได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ